พบกับเกษตรสุข by Pawin นะครับ วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์สมบูรณ์ระดมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ซึ่งอาจารย์ ดูแลศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเกษตรล้านนา
ล้านนาครับ
ของ มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ
ครับ
ที่ผมมาวันนี้เนี่ยผมจะมาตามหาต้นลำไยนะครับ ซึ่งเป็นต้นลูกของลำไยต้นแรกนะที่มีการบันทึกตามประวัติศาสตร์นะซึ่งมีการย้าย
ครับ
มาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ย้ายมาในปีไหนนะอาจารย์
ปี2555ครับ
ย้ายมาปี 2555 ตอนนี้ก็ นับมาถึงวันนี้ก็
ได้
11 ปีแล้วนะ โอ้ไม่ใช่ดิ
ครับ 13 ปีครับ
13 ปีดิ
ครับ13 ปี
13 ปีแล้วนะต้นยังอยู่นะครับ
ครับ
ต้นที่อยู่นี่อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ถ้ารวมเวลาตอนอายุที่ขุดนะอายุ 110 ปีครับ
ครับ 110 ปี
แล้วก็มาอยู่ที่เรา13 ปีครับ
โอ้ก็ 123 ปีนะครับ
รวมเป็น123 ปีครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับทางมูลนิธินวราชดำริ อนุรักษ์ ฝ่ายเหนือนะครับนะซึ่งก็มาหารือกับทางแม่โจ้โดยเฉพาะมาหารือกับผมเนี่ยนะครับ เราจะ มา เรียกอนุรักษ์แล้วก็
ขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์อยากจะให้พันธุ์เบี้ยวเขียวเชียงใหม่เนี่ยเป็นพันธุ์ทั้งพันธุ์อนุรักษ์และก็พันธุ์เศรษฐกิจ
ครับ
นะด้วยเหตุผล2อย่างนะอันแรกมันเป็นลำไยที่เกี่ยวข้องกับทางประวัติศาสตร์นะครับ ส่วนที่2เนี่ยเป็นลำไยที่มีคุณภาพดี ลำไยพันธุ์หนักที่มีคุณภาพดีนะ
ครับ
รสชาติดีเยี่ยมเลยนะเพราะว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยเอาไปปลูกทดสอบแล้วเอาลำไยทั่วโลกเลยเราปลูกนะครับปรากฏว่าตอนนี้พันธุ์ที่ปลูกเป็นการค้าที่ออสเตรเลียมีอยู่2พันธุ์นะ
ครับ ครับ
คือพันธุ์เบี้ยวเขียวเชียงใหม่กับพันธุ์โคอาล่า
ครับ
นะข้อดีเบี้ยวเขียวเชียงใหม่ที่เราศึกษานะครับนอกเหนือจากคุณภาพที่ดีแล้วเนี่ยนะครับ เขา จะทนหนาวก็คือถ้าใครทำลำไยก่อนฤดู
ครับ
ดอกบานในช่วงหนาวติดผลดีนะอันนี้เราผ่านการทดลองแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมยังมองว่าจริงๆแล้วในอนาคตเนี่ยเราไม่ควรจะมีพันธุ์อีดออย่างเดียว เรามีพันธุ์หลากหลายซึ่งเบี้ยวเขียวก็เป็นพันธุ์ดั้งเดิมและมีคุณภาพดี มันจะช่วยเรื่องของการกระจายแรงงานคือเก็บอีดอก่อนมาสีชมพูแล้วก็มาพันธุ์เบี้ยวเขียวป่าเศร้าเบี้ยวเขียวเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็กระจายแรงงานแล้วก็สร้างความหลากหลายกับผู้บริโภคอีกอย่างหนึ่งก็
ครับ
รูปแบบการตลาดเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
นะถ้าจะทำตลาดออนไลน์นะซึ่งมูลที่ที่ผมกล่าวไว้นะครับ เราจะ ผลักดันนะครับในอนาคตอาจจะทำเป็นสินค้า GI นะครับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับก็คุยกับทางเกษตรจังหวัดแล้ว
ครับ
นะซึ่งมูลที่เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะเป็นประธานนะครับก็จะร่วมขับเคลื่อนนะคงจะทำ หลายพันหลากหลายพันนะพันเบี้ยวเขียวเชียงใหม่นี่เป็นพันหนึ่งนะก็ฝากทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ไว้ได้อนุรักษ์ต้นนี้นะเราจะมีการขยายแล้วเอาไปปลูกตามที่ต่างๆเดี๋ยว
ครับ
ผมจะ ไปขึ้นเก็บนะขึ้นเก็บแล้วจะไปดูต้น
ครับ
ลำไยลูกของต้นแรกเนี่ยนะเดี๋ยวอาจารย์สมบูรณ์พาไปด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ยินดีครับผม
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ต้นลำไยนะครับ พันธุ์เบี้ยวเขียวเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นลูกของลำไยต้นแรกนะในประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึก ลำไยในประเทศไทยนะครับ ซึ่งคนจีนนำมาถวายให้เจ้าดารารัศมีนะในปี 2439 นะจำนวน 5 กิ่งนะครับ ท่านพระองค์ท่านก็เอาไปปลูกที่ ตรอกจันนะครับที่กรุงเทพ2กิ่ง แล้วก็เอามาให้เจ้าน้อยตันณเชียงใหม่ ซึ่งเป็นญาติผู้น้องเนี่ยมาปลูกที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ที่บ้านน้ำโทงตำบลศพแม่ขาอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ อยู่3กิ่งนะครับ แล้วก็ต้นแม่เนี่ยตอนนี้ตายไปแล้วนะฮะนี่เป็นต้นลูกที่อยู่บริเวณใกล้ๆกับต้นแม่ ซึ่งมีอยู่7ต้นนะฮะแต่แปลว่าทั้ง7ต้นเนี่ยเราย้ายปลูกเนี่ยเหลือแค่ต้นเดียว นะปลูกที่ศูนย์เรียนรู้ว่าทำเกษตรล้านนาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับต้นนี้3คนโอบนะอาจารย์สมบูรณ์ต้นนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
ครับ 123 ปีครับ
123 ปีนะครับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวก็ยังให้ผลผลิตเดี๋ยวเราจะไปดูว่า ลูกหรือผลของลำไยพันธุ์เบี้ยวเขียวเชียงใหม่เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ ผมอยู่กับอาจารย์สมบูรณ์ระดมนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแล ลำไยต้นนี้นะครับที่ศูนย์เรียนรู้ว่าทำ เกษตรล้านนานะครับของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นะครับก็ลำไยเบี้ยวเขียวปีนี้ออกลูกนะอาจารย์สมบูรณ์
ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่า ลูกเขาเป็นยังไงนะครับนะเราดูนะครับอันนี้ ก็เนื้อก็จะนะ ใสนะเป็นหยักนะเป็นคลื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นรสชาตินี่จะหวานกรอบนะครับพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่น่าสนใจเป็นพันธุ์หนักนะครับก็คือเก็บเกี่ยวหลังพันธุ์อื่นๆนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยผมเคยทดลองนะครับ ให้สารโพแทสเซียมคลอเรตในเดือนตุลาซึ่งปกติพันธุ์อีดอจะไม่ติดผลนะฮะแต่พันธุ์เบี้ยวเขียวเนี่ยติดผลนะฮะเพราะว่าเขา
ครับ
จะ ทนต่อความหนาวเย็นนะเพราะฉะนั้นพันธุ์นี้ถึงปลูกที่ ออสเตรเลียเป็นการค้าเพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำลำไยก่อนฤดูเนี่ยผมคิดว่าลำไยพันธุ์นี้เป็นพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจนะตอนนี้ก็ กำลังนะฮะมูลนิธินวาส เจ้านายฝ่ายเหนือนะฮะ ก็อันนี้นี่อาจจะพูดชื่ออาจจะยัง ไม่ถูกต้องเต็มนะฮะแต่ว่าทางเจ้าแสงตะวันณเชียงใหม่นะฮะกับทางทีมงานเนี่ยก็พยายามที่จะ ผลักดันลำไยพันธุ์นี้นะครับให้เป็นพันธุ์เศรษฐกิจและพันธุ์อนุรักษ์นะซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับ นะครับ เจ้าดารารัศมีซึ่งเป็นพระราชายาของรัชกาลที่5นะครับก็เป็นพันธุ์ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และเช่นกันก็เป็นพันธุ์ที่มีคุณภาพ
ครับ
ดีด้วยคุณสมบัติของมันนะผมคิดว่า ก็เป็นพันธุ์ที่น่าสนใจนะครับ